เมื่อวาน
วลีเด็ด
ในจากนายเอ็นไหม
ใช่ก็คือเมื่อวานคุณเป้ยกับทีมนักแสดงจากสงครามสมรสที่มีพี่แอฟมีพี่ชาคริตและ
นั่นไหมจ๊ะ ค่ะ
นักแสดงเด็กเนี่ยไปรับรางวัลก็คือได้รางวัลจากละครเนี่ย ปรากฏว่าช่วงไฮไลท์เนี่ยเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เป้ยเขามีวลีเด็ดเรื่องแฟนว่ายังไงบ้าง
คือผัวสำหรับเป้ยก็คงมีแค่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับเป้ยก็คงมีแค่ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
จริงไหมผัว
อุ้ยข้างหลังดูตบมือกันตุ้มตาตุ้มตาตุ้ม
ไม่เกียร์ฉันไม่โฟกัสใครเลยคนที่ตบมือให้เป้ยแรงสุดใครไหมคะแม่แอฟ
ก็คือ
แม่แอฟต
จอยไปตามว่าตามไป
บแรงเลยสั่นสะเทือนไปถึงเขาใหญ่แล้วมั้ง
คือว่าพีฟิลว่าแม่เป้ยเขาก็ไม่รู้คือหนังละครเนี่ยคือละครสงครามสมรสเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคดีฟ้องร้องเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องผัวเมียเรื่องชู้อะไรอย่างนี้
พูดเรื่องผมเกี่ยวเรื่องอะไรอย่างนี้ เลยแม่เป้ยก็เลยต้องมีหนึ่งคำที่มันจะต้อง
เป็นมีมเป็นมีม
โห
เออ
มีมจัดเลย
พี่เป้ยบอกว่าคนอื่นเขาพูดไปหมดแล้วขอแค่นี้ก็พอ
เออ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
สั่นสะเทือนเลย
ใช่ เหมือนเขาก็เรียกเหมือนกวักมือเรียกคุณนัทมีเลียด้วยนะ
คำเดียวเท่านั้น
ใช่ส่งต่อกันเหมือนว่าเอ๊ะเหมือนรับช่อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าเองจี้ไปเรื่อยเนาะเขากวักมือเขาก็เรียกคนแบบมีเขากงเขาเก็บขายในงานหรือเปล่า
ใช่ก็เขาไปมีไปดูสิในโซเชียลตอนนี้
ทำไมเขาเก็บไข่ในงานได้ยังไงเรา
เหมือนเขาส่งแบบว่าพี่เป้ยก็เห็นด้วยนะคะอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ย
มีเหรอมีเหรออันเนี้ยเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหมหาว่าฉันโม้เห็นไหม
ปึ้ง
มีเสียงไหมนี่มีเสียงเลยนะ
มีเมื่อกี้ที่พี่เป้ยพูดเมื่อกี้คือ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ อันเนี้ยตามมากค่ะ ได้ยินเรียกค่ะพี่นัทมีเลีย คุยกันเองนะคะ พี่ขอยกมีมนี้ให้เป็นมีมแห่งปีค่ะ เรามาเข้าสู่รางวัลนะ เข้าตัว เข้ารางวัลเลยค่ะแลกไลน์ไว้คุยกันน่าจะปรึกษากันได้ดี
คุณผู้ชมคะให้เป็นความเป็นธรรมกับดิฉันด้วยนะคะหนูไม่ได้พูดตอหลบตอแหลแถไปเรื่อยหนูมีหลักฐานแล้วปิงปองหาว่าหนูว่าไปลงไปเรื่อย
เราฟังนี้ดีกว่า
และยายแองจี้คือคนจริงพูดตามเนื้อเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง
เออ
ก็ฉันไปอยู่ที่เหตุการณ์มาทุกเรื่องที่พูดมาสาบานต่อไฟไทยรัฐเลยฉันไม่โกหกเลยสักเรื่อง
โอเค
แม่เป้ยสร้างเรื่องแล้วหุยนี่คือองค์เทพแองจี้
วันหลังให้เกียรติและเชื่อถือฉันด้วยค่ะ
บูส
ฉันไม่เหมือนใครบางคนชอบประตูว่าเป็นเพื่อนกับดาราคนนั้นสนิทกับคนนั้นคนนี้แล้วมีใครสนิทด้วยค่ะ
ก็จริงเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับฉันเลยสักคน
ใช่ไหมยายนี่มาหาว่าหนูโกหกอ่ะ
นี่แต่คนน่ะตามสืบเรื่องนี้พอพี่เป้ยพูดแบบเนี้ย คนที่พี่เป้ยคุยใหม่คือใครอ่ะ
เขาก็บอกว่าอายุเด็กกว่านะ
หรอ
แต่นี่ confirm ว่าวันนั้นที่เคยให้สัมภาษณ์ก็ confirm ใช่ไหมว่าตอนนี้มีคุยกับคนอื่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขายอมรับค่ะยอมรับแต่ยังไม่ใช่ว่าแฟนอ่ะแค่
ยังไม่ได้บอก
ค่ะ
คนคุยเป็นได้แค่คนคุย มีสิทธิ์เรียกแฟน
<laughs>